สวัสดีครับคนรักวัวควายครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะครับ 20 กรกฎาคมนะครับ
แม่นบ่แม่นบ่
2565ถึกแล้ว
ถือไป
ถึก
เออ
ไปว่าถึกอยู่นั่นละ
ถือก็ถือ
ฮะเอาสวัสดีห้อย
ครับสวัสดีครับ
ก็สิว่าบ่ฮู้จักสัมมาคารวะบ่ฮู้จักไหว้นั่นแหละเนาะ
หวัดดีก่อน
เออหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนจังค่อย
มัน
ขายเนาะ
คนไทยมันต้องหวัดดีเด้
เออจังค่อยขาย
หวัดดีต้องยิ้มเด้
ทักทายกันก่อนเนาะ
ว่าซั่นเขาที่ว่าสยามเมืองยิ้มติ
ที่ เออทำอะไรตามใจคือได้แท้เอา
ครับ <laughs>
ตัวแรกมีตัวเดียวจะห้อยมือนี่
มีตัวเดียว
ได้มาไหม
ได้มาไหมกะ
สดๆร้อนๆ
แม่นมีตัวเดียวกะเบิ่งตัวเดียวไปก่อน
มึงตัวเดียวก่อน
สามพ่อหลายตัว
เออ มึงจะไปก่อนห้อยเนาะโอ้แต่ว่าหายาก
<laughs> หายากหายาก
หายากหายากครับน้อง
หายากกับของดีอยู่หรอก
เออของดีของดีเอ้า
ถือพร้อม
แม่นี่
แม่น
เป็นจังได๋โปรโมชั่นสิห้อย
บ่อยกะ มันก็ถือครับ
นึกว่ามันสมน้ำหน้าเอ้ยสมนาคุณสมน้ำหน้าเอ้ยสมนาคุณลูกค้านะครับ เอ้าสงสัยห้อยแม่นี่
140
140
บวกลบ
บวกลบ
บวกลบเด้
เออ
บวกลบนี่มันเป็นไงห้อย
เออ
กะว่าง่ายๆเอาเข้าใจง่ายคือว่า พื้นบ่มาตรฐาน
ขึ้นวัด
เป็นพื้นดิน
ครับ
วัด เบื้องนี่ มันได้140
ครับ
เอาสรุปง่ายๆคือว่า ประมาณ
ประมาณ140ครับ
140หรือ140บวกลบนั่นละ
เออเอาประมาณเนาะ
ครับ
บางเทีก็140ไป139สิทำไม
บางแท่ก็139บางแท่ก็140บางแท่ก็141
วัด บางเทีเขาหย่อลงสิเนาะ
แม่นแม่นนี่เห็นบ่ เออจังวางสิ
เอ อบางเทีเขาก็หย่อลง นะครับบางเทีเขายืนนิ่งๆห้องวัดก็สูงนะครับ
แม่นแม่น น้ำมันมะพร้าวข่อยเบิ่งเบียกกัดเพิ่นก็เลยดิ้นจักหน่อย
มันเบิดเอ้ยก็เอาไม่แล้วไปไม่แล้ว
เอาคือบ่บอกสั่น
อันนี้เอามาแล้วตั้งขมออยู่
เอา
ถ่ายก่อนเนาะ
มันได้เฮ็ดแล้ว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ครับ
นะครับถ่ายก่อน140จะให้
140 บวกลบ
เป็นยังไงมีลูกมีเต่าไปห้อย
มีลูกมาแล้วเด้
ลูกมาแล้ว
สองตัว
ลูกมาแล้ว2ตัว ตอนนี้ท้องเป็นยังไง
ท้องว่าง
ท้องว่าง
หมอตรวจท้องเมื่อคืนนี่
หมอตรวจท้องแล้วเมื่อคืนนี้
กำลังจะขึ้น
กำลังจะขึ้น
แม่น
ท้องว่างเนาะห้อยเนาะ
ท้องว่างท้องว่าง
เออท้องว่างเนาะครับ
เอา
กำลังจะขึ้นจะห้อย
อยากกัดเพิ่นปล่อยเพิ่นก่อน
เป็นอิสระซะเอา
ครับ
เพราะว่านั่นเดี๋ยวจะว่านอีกแล้วโอ้ยพุ่นน่ะกัดเต็มเลือดโคตรขาเลือดเต็ม
แม่น เขางามเด้
เลือดเต็มตัวแล้วเต็มขาแล้ว
เขางามเด้
เนาะ เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งก่อนเนาะห้อยเนาะ
เขางาม แม่นมีนี่
ตาแจ่มแจ่มแจ่ม
มีถัดมาลาพร้อมเด้
ถัดมาลาพร้อมดิแม่นี่
เบิ่งตาก่อนตากระแต้มอยู่ แก้มจ้ำอยู่
มาแน่มาแน่อยู่นะครับ
นี่โอ้ยอยากกัดเพิ่นนี่ ถัดมาลา
มาลาจะห้อย
มีนี่ แม่นครับถัดมาลาอยู่หู
เอา นะครับ กับเบิ่งอันปานใดเพราะว่าเขานั่นเลยกำไรถุงเท้าเดี๋ยวให้
กำไรถุงเท่า นี่เล็บกะใหญ่อยู่
กำไรถุงเท้ามาเนาะห้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่ายายปั๊มเราล้างบ่ดีปานใดติห้อย
นางบ่เกี้ยงปานใด
ยายปั๊มโอ้ยสิบ่ได้หักค่าตัวยายปั๊มบ่
แม่งสิได้หักกันอยู่แล้ว
เออ จังได๋ <laughs> ยายปั๊มนี่ เอ๊ะเราคือล้างบ่ดีว่ายายปั๊ม
<laughs>
สิบ่ได้เลี้ยงตำบักหุ่งแล้วทีนี่
เหงา
ยาวคือเก่า
ครับ
ยาวคือเก่าหน่อยเนาะ140
แม่น
โอ้ย
ปัจจุบัน เจ้าว่าของถือมันถือซ้ำใดนี่ห้อย
เออ
ควายสูง140ถือซ้ำใดเพิ่นว่า
ให้ฟรีได้บ่ติ
บ่แล้ว
เอาติ เอา140เนาะครับแม่นี่สูง140เอาข่อยเบิ่งนมไปหยังข่อยเบิ่งนมเบิ่งหางเนาะ
นมงามต่อ
เออ นมเบิ่งหางเนาะห้อยเนาะ
โอ้ยอยากกัดเพิ่น
โอ้ยเพิ่นก็ดิ้นกัดเนาะดิ้นกัดกูล่ะดิ้นดีกัดดีคักเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวมึงเจอน้ำมันข้าว <laughs> นี่นมเนาะครับ นี่ลอยดูดมาแล้วเนาะห้อยเนาะ
เสร็จแล้ว
ดูดมาแล้วมีลูกมาแล้ว2ตัวที่ห้อย
ครับ
นะครับตัวต่อไปนะครับเลือกเอานะครับใกล้จะขึ้นแล้วหมอเบิ่งแล้วนะครับหมอใบตัวให้แล้ว นะครับหมอใบตัวให้แล้วเด้อน้องเบิ่งกกหางเบิ่งลำตัวเพิ่น
จ้ะ มื้อเช้านี่ เห็นดมกันอยู่ดิ
ดมกับ
ดมกันเอายิ่งเชียว โตดมไหม
ตัววนกันอยู่ดิเขาไปวนกันอยู่ดิมื้อนี้
แม่น
ว่าหันกับวนกันอยู่ที่ผมมาว่าหัน
ครับเพราะว่าจิ้มก็เริ่มแดงแล้ว
นะครับ เริ่มจะแดงแล้ว
ครับ
มันเป็นสิงที่จมจิ้มแดง
บ่แล้ว
ดีที่โอ้ยลูกหลายเนาะ สิบอกให้อื่นนี่แหละ นี่มึงข้าวเพิ่นเนาะห้อยเนาะ
ข้าวโว้ยเบิ่งข้าวข้อยก็ลืมบอกเบิ่งข้าว
เออ
พุ่น
เจ้ากระย่องเนี่ยเจ้ากระย่องควายเจ้าเนี่ยมันยังมื้อนี่
เบิ่งเอาปฏิว่าย่องเจ้าของขายเนาะ
ที่ โอ้ยเจ้าแล้วเขาว่าย่องแหกระย่องเพิ่นเนี่ยย่องก็ยังพื้นเพิ่นเนี่ยเป็นยังไง
เอา
ป้าตัวทางนี่ก็ใหญ่เลยว่าห้อย
คะแนน
เอา
เพิ่นสิว่าถือซ้ำใดนี่เพิ่นสิว่าเพิ่นท่าฟังคะแนนอยู่
ราคาห้อยเอาราคา
79คะแนน
79,000
140บวกลบ
140บวกลบ
ครับ
79,000 ตอนนี้ท้องว่าง
ครับ ท้องว่าง
ท้องว่างนะครับพี่น้องครับ ท้องว่างอ้าวตรงนี้จะห้อยท่านี่ไหม
ก็มันยังมันใหญ่เนาะสิว่างได้ซั่น
เอออย่าไปจับปล่อยเพิ่นสบายๆอย่างนั้นเพิ่นรีแลกซ์เพิ่นไปสบายๆนี่เอาผมจะมาไกลๆให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนี่ครับแม่นี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่คันตัวจริงใหญ่นะห้อยแต่ว่าในกล่องบ่รู้ซ้ำใดเด้อนะครับ
ครับ
ตัวจริงเพิ่นใหญ่นะครับแต่ที่ว่าโอ้ยมันในกล่องคือตัวน้อยแท้ที่ว่าอีกแล้ว
พอ เอาไปเก็บไว้อยู่
เอาไปเก็บเป็นแม่มกแม่พันธุ์เนาะห้อยเนาะ
ครับ กะ
ใหญ่ๆนะครับได้
สมน้ำสมเนื้อสมเงิน
ครับ
สมราคาถือว่าแต่ไปเปรียบใส่กับอันนั้นกะควายมันสูงเนาะ
ค่อยสูง
ครับ
ได้สูงมาแล้ว ถือว่าพัฒนาไง
ได้สูงมาแล้ว
พัฒนาไงเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ไงครับห้อยเดี๋ยวไงอยู่ไงอยู่
บ่ค่อยมีเด้ครับ
นานๆทีดิ
นานๆทีเนี่ยบ่ค่อยมี
นานๆทีจะไว้แบบนี้
ครับ
นานๆทีราคาแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
สูงแบบนี้ราคาแบบนี้นานๆทีสิมีเท่านึงเนาะมันน้อยห้อย
จอบเอา
จอบบอน
โทรก่อนได้ก่อน
โทรก่อนได้ก่อนแถมเสียบ่ห้อยตัวนี้
ครับ
แถมเสียบ่ตัวนี้
เสียบ่ทันแล้ว
เสียให้เราแล้ว ยังได้สิแล้วเจ้านี่
โทรไปถามเพิ่นอยู่
มันเขาเห็นในเจ้าบ่เจ้าใจกันเขาบ่
บ่เพิ่นว่า ช่วงนี้งานหลาย
มันเขาเอา
มันเป็น
มันมาจำเจ้าจักบาทล่ะ ฮะ
<laughs> มาจำไว้ 2,500
มันเขากินมาจำเจ้าหรอติ
โอ้ยบ่กล้ากินข่อยหรอก
ฮะ
กินก็กินซะ
เอา ปล่อยเพิ่นกินยาทำไมเพิ่นเอา ผมว่า
เอา
ก็สิเพียงพออยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งละเอียดเพียงพอแล้วเบิ่งกันกินยารถ
สิกินบ่ล่ะอังเจ้าเพิ่นอิ่มเพิ่นสิกินบ่ล่ะ
เอาก็กินอยู่ได้มันผมเอามาอันเป็นบ่นั่น
เอากินอยู่บัดใด
กินนี่เพิ่นมักอยู่หญ้าจังซี่
เพิ่นเรียกกัดเรียกกัด
พุ่นล่ะบินบื้อๆอยู่กัดเลียดกัดพุ่นล่ะกัดขาเพิ่นเลียดพุ่น
ครับเบิ่งเฮาเนี่ย
เออ
เบิ่งเฮาเนี่ย
ผมบอกแล้วผมเอามากันกินดีอยู่เถอะผมว่านี่
ครับ เอา
นี่แม่นี่น้อยเนาะ พุ่นน่ะปลาเขาคันลงปลาเขาสิอ้วนเร็วกว่าเรียกห้อยข่อยว่าเอาลงปลาเขาซะแม่งล่ะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดท่อเดี๋ยวตูนเขา เอา
ไอ้ตัวนั้นไอ้จ้อยติโซสิไงปานนี้ที่บ้านโอ้ยเนาะติ
เอาไปนี่
เอาตัวราคาบ่ล่ะแม่
ราคาบอกแล้ว
เออ
ส้นสูงบอกแล้ว
เราส่งบอกแล้ว
ครับ
140 บวกลบนะครับ
บ่ทันได้บอกแต่ว่าสิไปส่งไส
เออ ให้ฟอโทรมา
กะครับมักกะโทรก่อน
จักเพิ่นสิเป็นเจ้าของ
ครับ
พี่ปากยังไงปวดงามโซ่พร้อม เอ้ามีหยังฝากบ่ให้
เอา คลิปนี้กะซ้ำนี้ก่อนกะ
บ่ฝาก
ขอบคุณเพิ่นมื้ออื่นสิไปส่งสองตัว
โอ้ในคอกนี่
แม่น ส่งแม่นั่นแม่ทองกับแม่ลูก
มื้ออื่นสิไปส่งเพิ่น
ครับ
โอ้นั่น
ไปบึงกาฬ
ครับ ต้องมีแม่นึงสิไปอุดรติแม่ไหนแม่นั่นติสิไปมื้อนี้ติ
แม่นั่นไป ผสมให้เพื่อนก่อน
โอ้ผสมเพิ่นก่อนจังสิได้ไปส่งเนาะ
ครับ แม่น
นี่จัดส่งให้นะครับ
แม่ลูกว่าไปแวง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 น้อยพะนะเพิ่นโทรมามาหั่น
เออเอามาหันเลยเนาะ
แม่นแม่นบ้านเอี้ยงก็บ้านทั้งขวาง
เออจัดไปมาหันนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าเนาะครับเนาะ
ขอบคุณเพื่อน
นะครับ
ครับ
ท่านได้เสียน้อยเนาะเสียแล้ว
ท่านได้แล้วท่านได้แล้ว
เออท่านเสียแล้วก็ซื้อตัวใหม่เด้อ
<laughs> ใส่ตัววิหารไปก่อน
ให้ตัวเงี้ยไปก่อน
เอาซ้ำนี่ก่อน
สำนีก่อนสำนีฮ้อนฮ้อน
ครับคลิปนี้มันฮ้อนจะได้แดดมันมีก็ฮ้อนอยู่
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนครับครับเอาสำนีฮ้อนนะ
ครับครับ
เอาสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ